ว่าเราจะออกไปดูผักป่ากันนะคะ วันนี้เราจะไปตามหาดอกเมเปิล
ไปกินกาแฟไง ไปเดินป่า ไปสำรวจป่าเนาะตรงนี้ได้
โอเค
นี่ค่ะ นี่ทิวลิปปลูกไว้เองเห็นไหมขึ้นแล้ว
อ่าฮะ พาน้องมาดูเห็ดนะคะ พาน้องเจ้ยมาดูเห็ด แต่ว่าหาเห็ดไม่ได้ หาเห็ดไม่เจอเลย คือปกติเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเล็กได้เก็บแล้วนะคะ ในช่วงเดือนปลายเดือนเมษานะ แต่ว่า <laughs> วันนี้นี่ อย่างที่บอกว่าครั้งที่แล้วที่เล็กเดินมา ก็ยังไม่เจอ แต่พอดีว่ามันมีแดดจัดมา2 วันไง เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะมี ก็เลยมาดูกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ในที่สุดก็ ไม่เจอเห็ดนะคะ บอกกับเจ้ยว่าเจ้ยระวังเหยียบต้นอะไรนะ ต้นสนที่เขาปลูกใหม่เนาะ
ต้นสนเขาเอามาลงไว้
ประมาณ30 ถึง 40 ปีนะ ถึงจะได้ตัด
นี่ไง
เออ
ต้นน้อยๆเขาเนี่ย
ก็นี่คือสภาพป่าที่เราแบบ มาดูเห็ดมอเรียลกันนะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือน้องเจ้ยนะคะอเล็กเจ้ยสวีดิชไทยนะคะ
สวัสดีจ้า
วันนี้ก็พาน้องมาดูป่าเห็ดเนาะ ถ้าเกิดว่า ใครที่สนใจนะคะคลิปที่ ทำเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์เนาะ ไลฟ์สไตล์ ของสาวไทยว่างานสาวไทยที่อยู่ต่างแดนนะคะ ก็จะทำเป็นแบบทั่วๆไปใช่ไหม ไม่ได้เจาะจงใช่ไหมคะเจน
ไม่จ้ะไม่
เดี๋ยวเล็กจะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ไงก็กดติดตามน้องเจนหรือว่าน้องเจยได้เนาะ
ขอบคุณค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวน้ำค่ะ
ดีใจสุดๆเลย ทุกคนจ๋าเจอเห็ดมอเรียลแล้วนะ เจอแล้วค่ะเจอแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ น้องเจ้ย เจ้ย พอแล้วมา <laughs> เออ
พี่ก๊อต
โอ้โหว่าภาษาพื้นเมืองกันเลยทีเดียวนะ เจอแล้วค่ะ มาแล้วมาให้ดูเป็นแบบเป็นบุญตาหน่อยเลยว่าไปเจอแบบดอกสดๆเป็นยังไงนะ เพราะว่าเจอแต่ว่าอยู่ในคลิปเนาะ วันนี้ก็จะพามาดูดอกจริง ดีใจมากเลย
ว้าวว้าว
พี่พี่ดีใจมากเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ เดี๋ยวให้ดู
ไหนไหนไหน
โอ้พี่ดีใจมาก ให้ดูดอกเล็กก่อน ให้ดูดอกเล็กก่อนแบบ มันเล็กกระจิ๋วเดียวอ่ะ ดูดิ
โอ้ตะมุติมิอยู่เนาะ
ใช่แล้วเนี่ย
อ๋อ เขาเป็นแบบนี้
เนี่ย เป็นแบบนี้ เห็นไหมแต่ครั้นี้ว่าพี่จะให้เธอหันไปดูข้างหลังเธอนะ
อ้าวเหรอมีเซอร์ไพรส์เหรอ
เจอดอกดำอ่ะดอกดำเลยอ่ะ
ใช่เหรอ ใช่ข้างหลัง อ๋อ โอ้โห
สวยมากสวยมากเจอแต่เรายังไม่เก็บมันอะเอาไว้ก่อนได้ไหม
ใช่ไหม เออโอเค
เนี่ย เห็นไหมเนี่ยเออโอ้ยสวยงามอ่ะ
เบิ่งพี่น้องคุณ เราขึ้นไปลึกนะเมื่อกี้เรา
เดี๋ยวแป๊บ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  เวลาหานะหายากนะทุกคนเวลาเราเก็บหาเห็ดชนิดนี้เพราะว่าเขาสีเขาจะกลมกลืนไปกับกิ่งไม้แล้วก็พื้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเราก็คงจะต้องไปดูผักป่าว่าจะไปหาเก็บผักกลุ่มกันนะคะเป็นไปหาเก็บดอกเมเปิลนะไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า เมเปิลก็น่าจะเริ่มออกแล้วล่ะตอนเนี้ย ที่อื่นก็อาจจะออกมาแล้วนะแต่ที่นี่มันหนา คือแบบว่าเสียดายที่ว่ามันแดดมันหายไปเนาะเจเนาะเพราะว่ามันก่อนที่เราออกมาแดดแจ่มมากเลยแต่ว่าตอนนี้แดดหายอ่ะ
จริงพี่
พี่ว่ามันน่าจะมีฝนด้วยซ้ำนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Kloster นะที่เขาเรียกกันว่า Kloster นะก็จะเป็นแบบว่าผลิตพลังงานไฟฟ้านิดหน่อยอยู่ด้านหลังเดี๋ยวพาไปดู ก่อนอื่นเราก็ต้องแบบว่าอะไรนะ
วิวดาคาเฟ่
กิ
fika
นกาแฟกันก่อนใช่ไหม
Swedish fika
อ้าวมีคิทแคทมาให้กินด้วยดีจังหวะ
นี่ไง หนึ่งหนึ่ง fika
คือเราสองคนอะ รู้จักกันมานานแล้วนะแต่ว่า เจนทำไมเราไม่ตั้งกล้องถ่าย
อ้าวเหรอ
นี่ไงเรามีขาตั้งกล้องอยู่
โอเค
เอาเซเรเวราเธอ
อ้าวแขกก่อนให้แขกก่อนไหม
อู้ กาแฟเราได้กินกาแฟด้วย
มาจะมา
ก็อุณหภูมิตอนนี้ก็จะประมาณ15องศาน่าจะได้นะเจนหรือมากกว่านั้น มันเย็นน่ะทุกคนมันเย็นมากๆเลย
15 เย็นแต่พี่แหละ อากาศปกติ
โอ้โหกาแฟร้อนๆนี่แบบ
เห็นไหมร้อนๆนะจ้าห่อมา ก็ต้มแต่ตอนนั้นแหละ แต่เราอุ่นอันนี้ไว้ก่อนไง อุ่นไว้ก่อน
กาแฟที่นี่ก็จะเป็นกาแฟดำนะ อ้าวเรามีคิทแคทด้วยอันนี้เป็นคิทแคทบ้านเราไหมเอ่ย เหมือนบ้านเราไหม
มารีวิวคิดคัดหน่อย
คือจะบอกว่าฤดูใบไม้ผลิเนี่ย ถ้าเกิดใบไม้มันยังไม่ผลิออกมามันก็จะดูเป็นแบบ มันก็จะดูเป็นแบบ เดี๋ยวให้ดูนะ มันจะแบบ
อะไรที่แบบยืนต้นตายเนาะเหมือนยืนต้นตาย
มันเหมือนต้นไม้ที่แบบยืนต้นตายอ่ะ
เนี่ยแห้งไปหมดเนี่ย
มันก็จะประมาณเนี้ย ข้างหลังเจนก็จะแบบมีต้นไม้ที่แบบ
แต่ต้นนี้แปลกดีที่บอกอะไรขึ้นเต็มเลยเขียวๆพี่ มอสเหรอเขาเรียกอะไรบ้านเรามอส
น่าจะเป็นมอสมั้ง
ขึ้นเต็มไปหมดเลย
มันจะขึ้น เนี่ยมันก็จะแบบไม่มีใบต้นไม้มันก็จะดูแห้งๆแบบเนี้ยนะ
เอาได้
เออ
ข้างหลังพี่อะสวย
วันนี้เจ้ยออกกล้องพี่เยอะมากเลยเนี่ย
내게로 와 서 melt my heart.
วันนี้มันเป็นดารา รับเชิญ
<laughs>
봄의 향기를 담은 그대를 보 며
มันจะมีหมู่บ้านข้างบนด้วย
วันนี้ก็เป็นหมู่บ้าน
그냥 웃음만 짓 게 돼.
โรสเตอร์
Don't know what to say. You are just like one spring day.
นี่ ฝรั่งมานั่งเหมือนเราแล้วรู้ไหม เขาทำงาน
설 레임을 주 는 걸
เขาทำอะไร
เจน
언 젠 가부터 였 을 까
อร่อยว่ะ เพราะพี่ยังไม่ได้กินอะไรที่มันแบบว่า
หวาน
기다림의 끝에 너를 만 났 고
เสียดายมันน้อยกลัวพี่ไม่กินไง
วันนี้จัดกล้วยไปแค่ลูกเดียว
모든 게 새 로 느 껴 져 Something in my heart
พี่ไม่กินไงเพราะว่า จัดกล้วยไปลูก ไม่รู้แพ้แล้วไม่รู้ น้ำตาลมันเยอะไงก็เลย
이 맘 전하고 싶어. Then you ring my valentine.
ตั้งใจจะแวะซื้อนะแต่ ไม่ ที่มันเหลือ
Sunny day you make my dream come true.
ไม่มีเวลา
행복한 너 그리고 나 우릴 비추 고
วันนี้พี่ใส่เสื้อมา
With you by my side
3 ตัว หนึ่งชั้น
멈춘 시간 속
ชั้น ก็
서로가 마주하는 이곳 I can see you through a little far
แค่เนี้ย
ก็ตัดเล็กไป
away.
ก็ตัดเบอร์ XS เบอร์ XS เสื้อ พี่ตัวเล็ก
내 게 로 가 서 melt your heart.
เสื้อไซส์ 38 ไซส์ 38 เอ้ย38หรือ36 36 เต็มที่ไม่เกิน 34
조금 서 툴 지만 이해 해 줄 래.
ต้องเอาเปลี่ยนใส่เสื้อซ้อนอันนี้แล้วก็ใส่
동화 속에서 만 보 던 Just like shining star 서로 바라보는 이곳 I will always by your
เอ้ามีเพื่อนด้วยมาจอดเลยเห็นเราจอดนะก็จอดตามนะ
ไม่ได้ค่าโฆษณาด้วย
side.
คือก็จะมีแบบว่าคนที่เขาแบบเกษียณแล้วอะไรเงี้ยแล้วชอบธรรมชาตินะคะเขาก็จะแบกเป้นะคะแล้วก็จะมีแบบว่า ประมาณแบบ
ส่องนกส่องปลา
อะไรนะ ใช่เขาจะแบบชอบส่องนกนะคะชอบดูนกส่องนกกันเนาะ แต่ว่า ไม่เป็นไรหรอกเห็นหน้าคุณลุงแป๊บหนึ่งก็คงไม่เป็นไรเนาะ คุณลุงคงไม่ว่าอะไรนะคะคุณลุง
คุณลุงบอกเก็บค่าโฆษณาด้วย คุณตาคุณยายอยู่ข้างบนด้วย